โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเล็บขบนะคะ กรณีนี้คือเล็บลูกค้าเกิดการติดเชื้อนะคะ เป็นเชื้อราแล้วก็เล็บหลุดออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดบริเวณที่เป็นเล็บขบที่มันจิกอยู่มุมนี้นะคะ ให้ใช้กรรไกรที่มีความหนาปากแหลมนะคะ จับกดนะคะ ในกรณีนี้เราจะต้องน้ำหนักมือเบามาก เพราะลูกค้าค่อนข้างเจ็บ ในลักษณะของคนที่เป็นเล็บขบเนี่ย หรือติดเชื้อมาแล้วจะเกิดการบวมแดง เกิดการอักเสบ และก็เจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักมือค่อนข้างเบานะคะ เราจะไม่ทำลูกค้าเลือด ถ้าลูกค้าติดเชื้อมาหนักๆ ก็จะสามารถเลือดได้นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อน การที่เป็นแผลหรือว่าเกิดเป็นแผลเนี่ย หรือว่าเป็นเลือดเนี่ย จะทำให้การดูแลรักษาแผลมันยากขึ้นนะคะ มุมนี้ค่อนข้างจิกนะคะ ค่อยๆเอาออกเนาะ กรรไกรจะต้องค่อนข้างคม เห็นไหมคะ ออกมาแล้ว ลึกมากนะคะ นี่ แต่จะเอาให้ดูเนาะ มันจะจิ้มตรงนี้เลย นี่ นี่ค่ะ เนี่ย แหลมๆเข้าไปเลย โอ้โห แหลมเฟี้ยวเลย ขออนุญาตนะคะ เนี่ย เล็บมันเริ่มผุแล้ว เพราะว่าทิ้งไว้นานนะคะ นี่ โอ้โห ปลายแหลม แหลมเลยค่ะ แหลมเป็นเข็มเลย นี่ เห็นไหมคะ ยังไม่หมดนะคะ มันยังมีอีกเนาะ หายใจลึกๆนะคะ นิดเดียวเท่านั้น นี่นะคะ ต้องเอาออกให้หมดเลย เจ็บไหมคะ ว่าไม่เจ็บเนาะ การเป็นเล็บขบเนี่ย ในกรณีพวกนี้เราจะต้องค่อนข้างใจเย็นนะคะ อย่าไปงัดหรือว่าแบบกดแรงๆ ลูกค้าจะเจ็บ มันจะเป็นแผลอักเสบง่ายมากเลยนะ ยิ่งมีอาการบวมแดงอย่างเงี้ยเราต้องระวังมากเลยนะคะ เห็นไหม เมื่อกี้ที่เอาออกไปก็คือบริเวณที่จิกนะคะ ทีนี้มันจะมีมุมตรงนี้เราต้องเก็บ ตรงนี้ลูกค้าเป็นหนองมาก่อนนี้แล้วใช่ไหม เป็นหนองมาก่อนนี้แล้ว ทีนี้พอหนองมันหาย แผลมันหาย มันก็จะเป็นเนื้อแข็งๆนะคะ เป็นไตๆขึ้นมานะ ออกมาแล้วอีกหนึ่งส่วน นี่อยู่ตรงนี้เลย นิดเดียวก็เจ็บได้นะคะ ถ้ามันติดเชื้อแล้วเป็นแผลแล้วนิดเดียวของมุมเล็บก็สามารถทำให้เราเจ็บได้นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยออกมาแล้ว แต่ตรงนี้ก็คือแผลเดิม เห็นไหมคะ ร่องรอยของการเป็นหนองเนี่ย ทีนี้ตรงนี้เราต้องดูแลรักษาแผลนะคะ แต่นี่แผลมันหายแล้ว มันแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะยกเล็บขึ้นมา ให้เนื้อมันลงไปเพื่อให้เล็บมันงอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บมุมนี้กัน เหมือนเดิมค่ะ ใช้กรรไกร มือนิ่งๆนะคะ กดกรรไกร หนีบค่ะ อันนี้ต้องเอามุมออกไปก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยค่อยๆ ค่อยๆ ช้าๆ ช้าๆ ทีนี้บิดค่ะ ช้าเลย เห็นไหมคะ เล็บผุข้างๆ เนาะ เนี่ยค่ะ โอ้โห อันนี้กี่เดือนแล้วคะที่เป็นมา ค่อยๆ เห็นไหมคะ ช้าๆ อ่ะ มันไม่ออกเราต้องใช้มีดตัดนิดนึง เจ็บไหมคะ นิดนึงนะ เห็นไหมคะ ก้อนใหญ่มาก จะค่อยๆเอาออกเนาะ เจ็บไหม ออกมาแล้ว ชิ้นใหญ่มาก นี่ โอ้โห ไม่แพ้กันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะคลีนบริเวณนี้ออกให้เกลี้ยงเลยนี่ค่ะ คือกรณีนี้ก็คือเล็บมันไม่งอกขึ้นมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื้อบริเวณนี้เยอะจนเกินไปแล้วมันดัน พอดันปุ๊บเจ็บก็ตัด เจ็บก็ตัด เล็บมันก็เกิดขึ้นมาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะครอบตัวอะคริลิกเข้าไปเพื่อกดเนื้อตรงนี้ลงนะคะ กดเนื้อตรงนี้ลงประคองเล็บให้มันยาวก็เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะหายนะ ลูกค้าเป็นมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามอาการกันเนาะนะคะ อันนี้หายนะ แต่ต้องดูแลรักษาต่อเนื่องนะคะ 2 สัปดาห์เจอกันครั้งหนึ่งค่ะ เว้นระยะห่าง 3 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ 1 เดือนค่ะ ดูแลกันไปนะคะ โอเค